สาม อุปาหิกาสูตร ว่าด้วยคุณสมบัติของภิกษุผู้รื้อฟื้นอธิกรณ์ สามสิบสาม ท่านพระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเท่าไรหนอ สงฆ์พึงสมมุติให้เป็นผู้รื้อฟื้นอธิกรณ์ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุประกอบด้วยธรรมสิบประการ สงฆ์พึงสมมุติให้เป็นผู้รื้อฟื้นอธิกรณ์ได้ ธรรมสิบประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย สอง เป็นพหูสูตรทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้ฟังมากซึ่งธรรมที่มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน ทรงจำไว้ได้ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ สาม ทรงจำปาฏิโมกข์ทั้งสองได้ดี จำแนกได้ดี ให้เป็นไปได้ดีโดยพิสดาร วินิจฉัยได้ดีโดยสูตรโดยอนุพยัญชนะ สี่ เป็นผู้ตั้งมั่นไม่งอนแง่นในวินัย ห้า เป็นผู้สามารถปรับคู่ความทั้งสองฝ่าย ให้ยินยอมกันได้ ให้สำนึกตัว ให้เพ่งพินิจดู ให้เห็นผล ให้เลื่อมใส หก เป็นผู้ฉลาดในการระงับอธิกรณ์ที่เกิดขึ้น เจ็ด รู้อธิกรณ์ แปด รู้เหตุเกิดอธิกรณ์ เก้า รู้ความดับอธิกรณ์ สิบ รู้วิธีปฏิบัติเพื่อระงับอธิกรณ์ อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล สงฆ์พึงสมมุติให้เป็นผู้รื้อฟื้นอธิกรณ์ได้ อุปาหิกาสูตรที่สาม จบ